สบายดีพี่น้องสบายดีพี่ชีผู้คนตอนนี้มาหาพ่อแม่เนาะพี่น้องแม่กับชายป้านกับแม่เพิ่นไปปากเซ่เนาะไปกวดไปกวดมาไหมเป็นยังคงกวาจะไปกวดไปตามนัดตามนัดต่อยาโอ้ไปตามนัดเนาะหมอเขานัดเนาะ นขมันได้เส้นอัตอนนี้ได้สเลือดหัวใจเส้นอดเป็นปอดงปอดงน้ำปยาวอะแยาวเพิ่มหอกวนเพิ่มเนาะแปมเจ้ารีดีกว่าไปเป็นดอกเนเบิลส์บัมือนกันแล้ว

ขีงหึงมาสินท์นะจะขี่หึงหรออยากขี่จะเลยเนินนะนะไปตงจวง่ได้บดดิวนีวมีสายปานเป็นมูหรอโอเคไปตอนนัดเดินผู้เดียวจะปลอดภาพขี่เถอะขี่หึงเนาะกับสายปานเนะาะข มใสยย่ดีวะมแดสองใสยย่ีว,าาวะไมใส่มาสอง,สงะง้งน,นงนนงก้นะเครงันนี้เดี๋ยวเนตอนตนี้ก็มาหอดทงมอยหอดคลินิกเนาะที่แม่เพิ่นมากอดะนะ โอ้โว,ว่าเป็นยังไงเพาก,กันออกมาได้เนาะได้แล้วป่อแม่ เาหมดสืัมอื้มจ้าจะไดไปขึ้าได้ไหมมาแนมก่อนฮะ ก็วันยังได้ไหมใช่เอายาโมเดลวดอินฟิกนะอ๋อใร้ยายาวไม่อกช่วยช่วยแต่กันมากินเพอร์น้องเอกินข้วเปียกหุ่นเ่ี่้อเียกต่อ แด็ดีว่ะมีนู่นว่เว้ยน่ากิานจริงจริงหวานทัก อยากไปกินเข้าวแล้วเนาะพี่น้องกับผ้าหนังเกลีกระจายปานมัดเด่นคล้องเล็กหน่อยเนาะพี่น้องเป็นหนักเด่นปาบวกนมัดเด่นช้าเก่งมั่นปานปานปานมั่บอกลองเล็กหน้อยเดินกระจเด้อฮะ ตามจีเรียนบั้วมีโคตนะรเนาะโคตรมาลายพี่น้องมีแต่ผมว่าสองคนว,วันมวมเมรุวันเช้าวันจิดเด็เอ้าอันนี้ไงยังมาให้ยังมาพราแดดติดติดกับี่ที่นั่นจะไดมันจากทีออกลงมาจากหางเนาะพี่น้องไผ่แม่มาสืบลาสืบตาไปน้องจับ ปลายังเนี hmm. yeah, been, been mm ่ยจาีจะโย่างลรอโลย่างนะหาโลย่างนะโหาลกปปลาปลหนิ่ะดีสามไม่ลายแท้เยวมันได้ลายจนมันดำบนน้องเบอะอ้มดทุงหือโดคนี่วัหนึ่งแนายตหนึ่งโต มันจะประมาณหลายพันหัวฮอีกเนาะปัจจหบอนกะไกล้เติม40ลักเมื่มตายอจักปนินจะโลสองอ่ามโลเบิ่งพี่น้องปลาเขาเบิ่เขาเรียงพาะปลาขาย มีลายปลาลายสนิทเนะาะปลาเน้นปลาปากปลาอันปลากินหญ้าปลาสวายปลาสวายตัวนี้ปลาดุกแค่ลายปลาดุกปลาเขาไม่แคเป็นน้ําอยู่บนใดก็เถอะเออเต็มที่ทางเขาเนะทางใต้เนาะสี่สิบกิโล ปลาน้นปลาน้นแท้สื้อได้วลาสิเต้ของพายุสามโตมอปลาเขาปลาดุกน่าอยากรู้นี่เดปลาดุกเนี่ย Lại <laughs> thân tồn Làm cái thôi thôi Bà nha bà nha bà mua bà nha không nha bà nha bà nha bà รีสีหาทองโคทองปันิเออปันนนปันิั่น เลื้อปลาเขาเขาเขาไว้ไหนน้องๆอยามันตายอแต่ชิคลาไปยังไงเออเอาขึ้นไปเบือกนั้นเลยเอาขึ้นพูดกันแม่เออแต่งกันเออเออ บอเปิดเลยเบื้องนั้นเออพูดแค่นีกแต่ก่อนนั่งครึ่งใบเอาออเลยตีนนี่เพราะแต่เอาค้าลงกเลยเอาไปอยู่เบื้องนั้นเบิร์ตเอ้านี่หน่อยก็นั่งพี่ปานไปนั่งล้างเรือปานเดนอะเป็นน่งล้างกระบะผนเด้อะจะนั่งก่อนตีนั่งเต็งไหวนะนั่งดันไหว Ừ Ừ, ừ. Cáu đi khá là khuyến thức Ừ à, Có thể dạy cá ta thì à, này... thức thì bà không chết trong đó chắc là yên vậy đó nhưng mà đẹp lắm Mất đẹp Ồ, lạc, yêu bài, năng lại, vô bài. Đi đi cào thùng, lại. Lạc chết, lạc chết, lạc chết, lạc chết, chết, lạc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  chết, chết, lạc chết, chết, เอาไว้นอกแบบเนี่ยเนี่มันแหล่น้ำพี่น้องเพื่อนจะห่อสี่สิบลักสี่สิบกว่ากิโลโอ้โหมันก็เป็นเดี๋ยวมันตายแล้วเดี๋ยวมันสิรุปไปตายเบิดมันก็รุปตัวมากกเขาได้หมดเลยเออตั้งที่เขาไปครับเดินทางเมื่อพี่น้องไปรับภาพมาหอดบาทนาะพี่น้องมาส่งสายป่าดเนาะไอบ้านม่วนมาหลายปรเด็นเสียเออขอบใจบ้านนิ อ๋อไหลยังมาแน่น,นอสาย่ันไหนราย,ย่างเครื่องเต็มรถเน,ะนะาะสังกษสองครังกสีหนึ่งเลยปลากัจบจัชบะ้ถุงตายนะ้วดีบยไจัก,ม,ก,ม,กม่นารถดกับมิกนารถกับมิกถงหนึ่งอ,อ่นาอีกทีเปิดไ่ได้เปิดทางนันปดสองสี่หกเปิดได้ไหม เ้าแซมเน่ทงหนึ่งเน่หนูกิงกระรับลาเเ้ยกิงห้อนได้ลูกงงงจะหามไปกับพ่อปะปะหามหามไปแดนตางนานปะหามไปเอาเป็นน่อยกปะเออแมทงหนึงเนาะ เออช่วงยี่สิยจับจมีปลานะฮะปากรดองด้วยปลากรนององพอดีเต็มเพื่อไปเตะเะเป็ดมุ่งเสาน้องเอ้ยเจ้หน้ี่มุ่งอดจหนท Nó xa mà khốn, xài lắm làm Nằm xài đây, ơi làm kêu, nằm xài ngọt nhảm nẹt màu đẹp ปาขาดกมดา,าด,านามดินสองตามดกปลาปากหาดกมาดินตามดกใส่ดี่น่องเนาะ ป่อยเนี่ยไปปล่อยเลยย้แต่น้องน,อง,นองจะปตีคิวแบบเพียงสนีน้นเนาพี่นาองพอก,กันอีพี่น้วคนน่ะแล้วขามาเอาเป็ด